ให้การไม่ตรงกันหลังตำรวจพาแก๊งเพื่อนลงเรือจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ
ครับ
ไปดูการจำลองเหตุการณ์กันดีกว่านะคะการจำลองเหตุการณ์ว่าหน้าตาท่าทางมันจะเป็นยังไงวันที่เกิดเหตุนะคะ
เออครับ อืม เออๆ
ตอนนี้ตำรวจก็ได้พาทั้งหมดไปแล้วค่ะแต่ว่าก็ไปกันไม่ได้หมดค่ะเพราะว่า
อืมครับ เออเมื่อคืนเหรอครับ
มีคนที่ไม่ค่อยจะดีคนหนึ่งนะคะก็คือความดันขึ้นสูงเลยช่วงนี้เครียดมากค่ะ
อืมครับ เออ
ไปกันเท่าที่ได้ค่ะตำรวจนำตัวคุณกระติกไปก่อน
เออครับ
ไปจำลองเหตุการณ์ประมาณสัก
อืมครับ
30 นาทีนะคะ จุดแรกคือที่ท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
เออๆ
ตรงที่จอดเรือ NBC
อืมครับ
แล้วก็มุ่งไปที่พระราม
เออ
8 นะคะ เอาไปดูกันค่ะว่าน่าจะเป็นยังไงพอจำลองเหตุการณ์เห็นภาพคร่าวๆว่าประมาณนี้นะคะ
เออ
ใช้เวลาไม่นานค่ะ
อืม
ตอนแรกน่ะไปล่องเรือกันก็มีคนขับเรือ มีคุณปอคุณจ๊อบนะคะ แล้วก็คุณแตงโมไปดูว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ยังไงค่ะ แล้วก็ไฮโซปออยู่ตรงไหนตอนที่เกิดเหตุ คุณเบิร์ตไม่ได้มาค่ะ เพราะว่าความดันสูงอยู่ตอนนี้นะคะ เบื้องต้นพอจำลองเหตุการณ์มันดูไม่ค่อยสมจริงในบางประการค่ะ
อื มครับ
ทั้ง 5 คนให้การไปคนละทิศละทางแล้ว มี 1ในพยานก็คือคนที่ไปด้วยกัน
เออ
1 ใน 5 นั้น ให้การไม่เหมือนเพื่อนด้วยนะคะ ตอนนี้ตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่เสียงเริ่มแตกแล้ว เนื่องจากว่า มันมีคนที่พูดว่าเรือมันเร็วก็เลยกระชาก
อ๋อ
พอกระชากก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แตงโมเลยตกเรือไปค่ะ
อื มครับ
ตอนนี้เป็นกลายเป็นว่ามี1ในทั้ง 5 คนบอกว่า
เออ
เรือเร็วกระชากทำให้แตงโมตกเรือไป และคุณจ๊อบก็ให้การไม่ตรงกับเพื่อนด้วย ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่คุณโมอามีนาพูดหรือเปล่าว่าเรารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ตำรวจเองก็รู้ด้วย เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
อื ม
ความจริงจะกระจ่างนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วความจริงของอุบัติเหตุมันอาจจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อน
เออ
แต่ที่หลายคนติดตามและพูดถึงเป็น
อืมครับ
Talk of the Town ทุกวันนี้ ก็เนื่องจากว่าปฏิกิริยาของทั้ง 5 คน การแสดงออกของแต่ละคนที่แหมแต่ละวันเราต้องวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า
ครับ อื ม
ดูแปลกๆ
เออครับ
ดูมีเงื่อนงำค่ะ
เออครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง